ลิฟต์ก็จะมีแบบมีอะไรแบบอย่างเงี้ยเพลินๆนะ มีน้อง space มา hello เราเหมือนเราอยู่ในยานอวกาศ แล้วเรากำลังดู
เราฮัลโหล
ดวงดาวดูโลกดูอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนดู
เขาฮัลโหล
รวมพลังรวมพลังน้องดิมรวมพลังฮึบฮึบฮึบโอ้โห ดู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  ได้ไหมดิมจะได้ไหมดิมจะได้ไหม ดิมป๊าป๊าได้ไหม จับหัว สวัสดีครับวันนี้น้องดิมอยู่ไหนอะ อยู่ไหนครับ
จำไม่ได้
กดน้องดิมกดกิ่งกดกิ่ง ว้าวเข้าไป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  สวัสดีค่ะน้องๆโอเควันนี้น้องดิมอยู่ที่ Grand Center Point Space Pattaya โอเควันนี้น้องดิมมาเที่ยวทะเลปิดเทอมใช่ไหมครับ โอ้โห ตอนนี้ก่อนที่เราจะลงไปเล่นน้ำกันนะทุกคนน้องดิมก็พามาดูห้องก่อนเราอยู่ห้องแบบ standard เลยนะแต่ว่าแม่ว่าห้อง standard ก็สวยนะคือแบบหวือหวาหมาเห่าอลังการมากเลยเริ่มจากห้องน้ำทุกคนดูห้องน้ำดิ ดูกระจกแม่ชอบกระจกมากเลย แล้วก็ดูน้องๆดูชักโครกดิเขามีไฟอ่ะเห็นปะหูแม่แบบตื่นเต้นมากเลยแม่เล่นนานมากเลยนะเมื่อกี้ดูดูนี่มันก็จะมีเครื่องแบบต่างๆเหมือนแบบ ให้เรากดใช่ไหมมันก็จะอัตโนมัติอ่ะดู อันนี้คือห้อง standard นะน้องๆ standard แล้วจริงๆนี่ดูอ่างนะก็จะมีอ่างแช่ดูดูน้องดิวดูน้องดิว <laughs> แล้วก็ม่านตัวนี้มันเป็นม่านแบบนี้น้องๆดูนะ นี่ แม่กดลงปุ๊บโอ้เราไม่ต้องใช้มือกดไม่ต้องใช้มือดึงอีกต่อไปแล้วมันเป็นม่านอัตโนมัติดูแล้วถ้าเราจะเอาขึ้นเราก็แค่กดตรงนี้ตึ๊ก นี่ก็กำลังขึ้นโอ้โหแม่ชอบมากเลยน้องดิมเล่นนานมากเลยนะเมื่อกี้ ต่อไปก็จะมีแบบเครื่องอะไรนะตู้เย็นก็จะแบบว่ากลางๆนะไซส์กลางๆดูถังน้ำแข็งแม่ชอบมากเลยดู ก็จะมีกาน้ำร้อนมีไดร์เป่าผมอะไรเรียบร้อย เครื่องดื่มตรงเนี้ยกินได้ทุกอย่างเลยนะไม่ได้คิดเงินเพิ่มแล้วไม่ได้มีแค่ในตู้เย็นนะทุกคนดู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  นี่ตรงนี้ก็คือกินได้หมดเลยนะไม่ใช่ไม่ได้คิดเงินเพิ่มแล้วดีมาก
นั่นไง
ดูพรมเขานี่ดูพรมเขาแบบ
ตกลงนะ
อัตโนมัติครองธีมแบบอวกาศตลอดเลยนะดูดูอันนี้ก็เป็นเตียงดูเดี๋ยวกลางคืนน่ะทุกคนตรงนี้มันจะฉายไฟเป็นดวงดาวสวยมากเรารอดูด้วยกันนะตอนกลางคืนนี่น้องๆดูตรงนี้ดิสวยมา ก
อยู่นี่
ดูน้องดิมดูน้องดิมชอบที่นี่มากเลยโอ้โหน้องดิมชอบไหมลูก
ชอบเตียง
ชอบเตียงแล้วก็จะมีแบบว่า โซฟาเล็กๆนะไว้ให้เรานั่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูอันนี้คือโต๊ะแบบอ่านหนังสือทำงาน
มีของเล่น แล้วก็เอาไว้เล่นของเล่นด้วย
เอาไว้เล่นของเล่นก็ได้นะทุกคนดูเห็นไหมแบบแม่ชอบมากเลยแล้วก็ข้างนอกนะดูห้อง standard แต่ว่าเห็นวิวสวยมากถ้ามารอบหน้าน้องดิมเดี๋ยวเราจะลงไปอยู่ห้องมุมกันนะทุกคนที่แบบว่า แช่อ่างอาบน้ำดูทะเลอย่างนี้เราไปดูวิวข้างนอกกันดู
นี่ไงสวยนะ
นี่ก็จะมีแบบว่าโต๊ะเก้าอี้ให้เราดูของแม่อยู่ชั้น25นะ
สวยนะ
แม่กับน้องดิมอยู่ชั้น25ทุกคนดูดิ นี่ข้างล่างอยู่ตรงนั้นสวนน้ำอยู่ตรงนั้นเลยที่มันจะมีคลื่นแล้วก็จะมีสวนน้ำเด็กเห็นปะ สวนทะเลอยู่นู่นเลยเห็นไหมทะเลพัทยา
แล้วก็
แล้วก็แบบอยากดูเมืองก็วิวเมืองวิวเมืองก็อยู่ทางนี้นะ
มีอันนี้ด้วย
อันนี้จะมีแบบไม่ต้องกลัวน้องๆตกเลยนะกระจกคือแม่ว่าแข็งแรงดีนะทุกคนดูแล้วก็ดูความสูงดิความสูงน่าจะประมาณสัก120 120 ถึง 130ได้นะความสูงของกระจกเพราะว่าน้องดิมสูง110กว่า น้ <laughs> องดิมบอกใหญ่มากโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้น้องดิมจะไปเล่นสวนน้ำใช่ไหม เดี๋ยวแม่พาน้องดิมไปเล่นสวนน้ำก่อนนะทุกคนปาดิมป้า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  ป้าป้าป้าเรากำลังจะไปเล่นข้างล่างกันทุกคนดูแบบโอ้โห อันนี้คือทางเดินนะทางเดินที่เรากำลังจะไปขึ้นลิฟต์กันอะไรลูกอะไร อุ้ย ดวงดาวสวยมากเลย สวยไหมดิมตื่นเต้นไหม
อยากนอน
อยากนอน
อยากนอน2 คืน
โอ้โหอยากนอน2 คืนเลยตอนแรกชวนมาน้องดิมบอกไม่อยากมานะน้องดิมจะไปบาโคนี่นะแต่ พอน้องดิมมาที่นี่น้องดิมบอกว่าน้องดิมอยากนอน2 คืนเลยใช่ไหม น้องดิมไม่อยากไปบาโคนี่แล้วเหรอ
อยากไป
อ๋ออยากไปแต่ว่าอยากนอนที่2 คืนเลยเหรอโอเคลิฟต์มาแล้วไป เดี๋ยวขึ้นลิฟต์กันก่อน ระหว่างที่เราขึ้นลิฟต์นะทุกคนดูดิลิฟต์ก็จะมีแบบ มีอะไรแบบอย่างเงี้ยเพลินๆนะมีน้อง space มา hello เราเหมือนเราอยู่ในยานอวกาศแล้วเรากำลังดูดวงดาวดูโลกดูอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนดู
เราฮัลโหล เขาฮัลโหลดิม
น้องดิมบอกว่าเขาฮัลโหลดิมด้วยนะแบบน่ารักมากทำให้เด็กเพลินๆอยู่ในลิฟต์ได้แบบไม่เบื่อเลยเจ๋งเนาะ ออกลิฟต์แล้วออกลิฟต์แล้วลิฟต์ไวมากเลยนะไปข้างนอกกัน น้องดิมไม่ใช่ลูกเราต้องไปข้างหลัง โอ้เราต้องไปข้างหลัง รวมพลังรวมพลังน้องดิมรวมพลังฮึบฮึบฮึบโอ้โห อุ้ยโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่รวมพลังใหม่ ดิมเตรียมปล่อยพลัง ฮึบฮึบ ปล่อยเลยปล่อยพลังมาแล้วพลังมาแล้วเฮ้ยโอ้ ดูดูทุกคนดูว้าว ไอ้ no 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 ห้ามจับห้ามจับว้าวสวย ทุกคนเมื่อกี้แม่กับน้องดิมอะลงไปถึงสวนน้ำแล้วนะแต่ปรากฏว่าเหมือนไม่รู้ว่าเราหาล็อกเกอร์ไม่เจอหรือว่ามันไม่มีหรือเปล่าแล้วก็ แม่ป๊าป๊าน้องดิมอยากเล่นน้ำกันหมดเลยก็ไม่มีใครยอมถ่ายคลิปให้เพราะฉะนั้นแม่กับน้องดิมแล้วก็ป๊าป๊าคลิปนี้อาจจะยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะทุกคนเพราะว่าแม่จะเอาโทรศัพท์ของมีค่าทั้งหมดเอาไว้ในห้องแล้วเปลี่ยนชุดลงไปเล่นน้ำเลยนะโอเคบ๊ายบายขอโทษนะ
แหม
และหลังจากที่พวกเราเล่นสวนน้ำกันเสร็จแล้ว เราก็เลยพากันขึ้นไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำอยู่บนห้องพักนะ ลงมาก็เป็นเวลาค่ำพอดี แม่เลยจะพาเด็กๆ ไปดูบรรยากาศของโรงแรมด้วยกันน้องๆดูต้นไม้ต้นนี้สิสวยมากเห็นไฟที่เป็นดวงๆไหมให้อารมณ์เหมือนแบบหิ่งห้อยกำลังเล่นไฟต้นไม้สวยมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมด้วยกันนะน้องๆ ไฟสวยมากๆ แม่ชอบมากเลยนะ น้องๆดูตรงนู้นสิ ตรงนั้นคืออุโมงค์ไฟนะ ถ้าเราขึ้นสะพานไปก็จะเป็นสะพานที่ข้ามสวนน้ำที่เรามาลอยเล่นนั่นเองนะ น้องๆดูบรรยากาศสวยไหม สวยเนาะ แล้วท้องฟ้าวันนี้เป็นใจมากเลยนะ ออกแบบมืดๆคลามๆหน่อยให้บรรยากาศกับไฟที่โรงแรมให้เรามากเลย แม่ชอบมากเลยดูพูดก็สับสนไปหมดแล้วนะ ส่วนบนนี้จะเป็นบรรยากาศตอนที่เราขึ้นมาอยู่บนสะพานที่แม่ชี้ให้ดูเมื่อกี้แล้วนะน้องๆ ดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็จะเห็นกับสระน้ำที่เขาให้แสงไฟตลอดเลย สวยมากๆ แม่มีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในการ์ตูนเรื่องหนึ่งหรือว่าแบบเทพนิยายเรื่องหนึ่งเลยนะ โหอันนี้ก็สวยทุกคนดูดิ แล้วดูท้องฟ้าดิ แล้วดูก้อนดิ เนาะ มันเหมือนแบบ อุกกาบาตนอกโลกที่มันลอยอยู่จริงๆอะ เนาะ สวยเนาะ สวยมากเลย ดูดูดู อันนั้นเป็นสวนน้ำเด็ก โอ้ สวยสวยสวย นี่ไงทุกคนเจอแล้ว ไปน้องดิมไปนี่ไงที่เขาบอกว่าสระที่เป็นสระน้ำแล้วเหมือนกับว่าทำเป็นรูปดาวอยู่ใต้น้ำอ่ะป้าไปพาเพื่อนๆไปดูกันเร็วโอ้แม่ตกบันได <laughs> นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นปะสวยเนาะ ขาลูกขา อะไรลูก <laughs> สนใจฝาท่อ อ๋อน้องๆเดี๋ยวเราจะไปสวนตรงนั้นกันนะเดี๋ยวแม่ warp ไปนะ1 2 3กระโดด เฮ้ยเรามาถึงตรงนี้แล้วทุกคนเรา warp มานะเรา warp มานี่เห็นตรงนี้สวยแม่ก็เลย warp มาจอดตรงนี้ก่อนเอ๊ะ warp หรือรถนะปะปะน้องดิมปะปะปะพาเพื่อนๆเดินไปเลยค่ะลูกน้องดิมเดินนำเลย เดี๋ยวเราจะให้น้องดิมเป็นไกด์ เราลิ้นอ่อนแล้วเป็นไกด์พาไปนะทุกคนนี่อยู่ทางนี้ ว้าวสวย มาน้องๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่ระบบสุริยะแล้วเห็นอันนี้ไหมอันนี้ก็คือ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์นะหรือดวงจันทร์นะ น่าจะดวงอาทิตย์นะเพราะว่ามันเป็นสีเหลืองๆดูเหมือนมีไฟใช่ไหมต่อไปดวงนี้คืออะไรดาวพุธ ต่อจากดวงอาทิตย์จะเป็นดาวพุธ ดาวพุธต่อไปก็คืออันนี้ลูกอันนี้ นี่อันนี้ดาวศุกร์นี่ดาวศุกร์ จะห้องนะดวงอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ต่อไป โลกของเรานั่นเองดูโลกของเราก็จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ทุกคนเห็นไหมเขาให้รายละเอียดน้ำสีฟ้าๆเป็นองค์ประกอบซะส่วนใหญ่แล้วสีขาวๆก็จะเป็นลมนั่นเองนะสีเขียวๆก็จะเป็นภาคพื้นดินที่พวกเราอยู่กัน ดวงอาทิตย์ ดาวพุธดาวศุกร์โลกต่อไปก็คือ ดาวอังคารโอเคแสงมันสะท้อนมันก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะทุกคนนี่ดาวอังคารนะ ดวงนี้จะเป็นดาวอังคารต่อจากดาวอังคารก็คือดาวพฤหัสนั่นเอง ดาวพฤหัสต่อจากดาวพฤหัสก็คือดาวเสาร์ดาวเสาร์สวยมากเพราะว่าเขามีวงแหวนนะจะเป็นดาวดวงเดียวที่มีวงแหวนรอบตัวเองนะและหลังจากดาวเสาร์ก็คือ ทำ ดาวยูเรนัสนะทุกคนได้ยินเสียงพายกระซิบไหม <laughs> ต่อไปก็คือดาวยูเรนัสนะหลังจากดาวยูเรนัสนั่นก็คือ <laughs> เนปจูนเห็นไหมยูเรนัสกับเนปจูนจะคล้ายๆกันนะต่อไปเนปจูนและสุดท้ายเลยก็คือดาวพลูโต
Point space
ที่นี่ที่ไหนนะลูก
Point space
<laughs> Grand Centre Point Space Pattaya ใช่ไหมว้าวตรงนี้สวยมากเลยแม่ชอบตรงนี้มากๆเลยแม่อยากมาที่นี่เพราะว่าจุดนี้เลยนะน้องๆ เราได้มา5เหรียญนะอันนี้เหรียญที่1น้องดิมทำไม่เป็นป๊าป๊าต้องสอนป๊าป๊าต้องสอนป๊าป๊าทำให้หน่อยใช่1เหรียญได้2ตา1เหรียญได้2ตานะ เราเปิด1ห้องเราได้5เหรียญนะพี่เขาให้เราสามารถเอาเหรียญไปแลกเป็นของรางวัลก็ได้หรือว่าเราจะมาเล่นเกมต่างๆก็ได้นะ
ยังไม่ไปไม่มาเลย
อ้าว <laughs> อ๋อต้องกดค้างกดค้างแล้วก็เดินหรือเปล่าพอจะหยุดก็หยุดหรือเปล่า อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง ได้แล้วได้แล้ว ได้ไหมดิมเงวเงวเงว ไหนลองอีกตาหนึ่งได้อีกเหลืออีกตาหนึ่งลองดูอีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง แล้วกำลังคั่วตอนนี้ตุ๊กตากำลังโดนคั่ว <laughs> กำลังคั่วตุ๊กตากำลังพลิกตุ๊กตานะ ดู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  ได้ไหมดิมจะได้ไหมดิมจะได้ไหม ดิมมาปาได้ไหม จับหัว เอ้ยโอ้ยอดเลยจบแล้วดิม จบแล้ว ดิมต้องมาพักใหม่แล้วเราก็สะสมเหรียญเอามาแลกรางวัลดีกว่า นี่ไงนี่ไงมันมีของรางวัลตรงนี้ นี่ไงลูกนี่นี่นี่ของรางวัลตรงนี้ว่าเราอยากได้อะไร นี่มีตุ๊กตามีหมวกเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยนะ นี่นี่นี่เห็นไหมอุ้ยอันนี้แก้วอ่ะอยากได้มากเลยอ่ะ คอลเลกชันแก้วอยากได้ครบเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะแลกแก้วอันนี้กลับนะสองแก้วสีขาวกับสีดำกลับบ้านกันโอเค ทุกคนตอนนี้แม่กับน้องดิมก็วาร์ปขึ้นมาที่ชั้น31นะดูดูดูสวยนะเป็นมีสระว่ายน้ำบนชั้น31ด้วยสวยมากเขาจะเปิด 7 โมงถึง 2 ทุ่มนะไปเดี๋ยวเราไปดูวิวเมืองกันดีกว่าวิวเมืองวิวทะเลจะอยู่โซนนู้นนะนี่ทางนี้ทางนี้ อุ้ยมีน้ำแบบตรงเนี้ยน่าจะจากุชชี่นะใช่ไหม สองฝั่งเลยนะมีฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนู้นโอ้ย ว้าวทุกคนเห็นไหมแม่มองไม่เห็น
มองเห็น
ดิมเห็นไหม ระวังตกนะลูก ทุกคนดูวิวเมืองพัทยากับทะเลตอนกลางคืน นี่ถ้าแม่ไม่เหนื่อยแม่จะเดินไปเล่นหาดนะแต่ว่าแม่ไม่ไหวอะแม่เหนื่อยแม่ก็เลยขออนุญาตเล่นอยู่ที่โรงแรมนะคะ ส่วนตรงนี้นะจะเป็นมุมของห้องฟิตเนสนะคะหูเครื่องออกกำลังกายเยอะมากที่สำคัญนะนี่น้องๆมาเดินมาดูตรงนี้แม่ชอบตรงนี้มากเลยมันเป็นเหมือนจักรยานน่ะแล้วที่สำคัญคือมันมีจอให้เราแบบว่าเพลิดเพลินแบบออกกำลังกายไปแบบสนุกสนานมีเห็นไหมมีจอมีหนังมีอะไรให้เราดูด้วยเจ๋งมากๆเลย และแล้วเวลาแห่งความสุขก็ใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วน้องดีมได้อะไรมาเมื่อกี้เราไปกินอาหารเช้ากันมานะทุกคนแล้วก็ได้ไปเล่นเกมเซ็นเตอร์มานิดหน่อยนะกับ kids club ของเด็กนะแต่ว่าแม่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูสำหรับอาหารเช้าอร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยแล้วก็ของกินเยอะมากเป็นโรงที่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะทุกคนแม่รู้สึกว่าหูอิ่มไปถึงพรุ่งนี้เลยนะ <laughs> โอเค แล้วก็น้องดิมได้อะไรมาคะ น้องดิมได้เสื้อมานะ เป็นเสื้อที่สกรีนเป็นรูป space แล้วก็เป็นแบบตัวหนังสือ สวยสวยมากเลยแต่ว่าแม่เก็บใส่กระเป๋าแล้ว แล้วก็นี่น้องดิมได้ space มาขอดูหน่อยครับ นี่ ดิมได้ space มานะ นี่ของที่น้องดิมถูกใจมากเลย เราหยอดเหรียญแล้วแล้วเราพยายามคีบแล้วเราไม่ได้นะ สรุปเราต้องใช้วิธีการซื้อนะจ๊ะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้แม่กับน้องดิมก็มาแนะนำห้องพักแบบ standard ที่ราคาที่เราสามารถเอื้อมถึงได้ไม่ต้องห้องแพงมาก แล้วก็เด็กได้เล่นของได้เล่นสวนสนุก ได้เล่นสันทนาการแบบครบครันอาหารอร่อยแอร์เย็นนอนสบายมากเมื่อคืนแม่บอกว่าแม่จะส่องดาวให้ดูใช่ไหมแอบหลับก่อนนะทุกคนเนื่องจากว่าเล่นน้ำกันเพลียมากนะ โอเคสำหรับคลิปนี้แม่กับน้องดิมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะจ๊ะฝากน้องๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้แม่น้องดิมแล้วก็น้องสเปซไปแล้วนะบ๊ายบาย เดี๋ยวโอกาสหน้ามาอีกไหมลูก มา <laughs> บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ย